ถ้าคุณรู้สึกหมดกำลังใจนะครับ วันนี้ผมก็มีวิธีการที่จะมาเติมกำลังใจนะครับ เติมเชื้อเพลิงให้ชีวิตคุณนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับ ในหัวข้อเรื่องของ ชีวิตคุณยังไม่จบ นะครับ แค่น้ำมันหมดเฉยๆนะครับ รู้สึกท้อ รู้สึกหมดอะไรตายอยาก หรือว่ารู้สึกไม่ไหวแล้วกับปัญหาที่เจออยู่นะครับ อย่าคิดว่ามันจบแล้วนะครับ น้ำมันแค่หมดเฉยๆ กำลังใจคุณแค่หมดเฉยๆครับ กำลังใจมันมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา เหมือนน้ำมันครับ น้ำมันใช้แล้วก็ต้องหมด น้ำใจก็เหมือนกันนะครับ น้ำใจใช้ไปก็มีวันหมด นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็น อีกเชื้อเพลิงหนึ่งที่จะมาช่วยเติมกำลังใจของคุณนะครับ เชื้อเพลิงที่จะมาช่วยเติมกำลังใจของคุณนะครับ นั่นก็คือ การที่คุณมีเป้าหมาย นะครับ เป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ย มันคือ มันคือสิ่งที่จะเป็นเชื้อเพลิง ในการทำสิ่งต่างๆได้ มันจะเป็นพลังในการที่จะทำให้คุณน่ะลุกขึ้นมาต่อสู้กับอะไรบางอย่าง ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ต่อให้สิ่งนั้นมันจะต้องยากลำบาก ต่อให้สิ่งนั้นมันจะต้องแบบเจอกับความเบื่อหน่าย เจอกับสิ่งที่มันแบบเดิมๆซ้ำๆ เจอกับความแบบทรหดนะครับ ต้องอดทน ต้องกัดฟันสู้ คุณจะยอมทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ แบบมีพลัง เพราะว่า ไอ้คำว่าเป้าหมายชีวิตของคุณเนี่ย ยิ่งคุณตั้งเป้าหมายชีวิต ได้ใหญ่แค่ไหน มันยิ่งใหญ่ มันยิ่งอลังการแค่ไหน พลังในการต่อสู้ของคุณมันก็จะยิ่งเท่านั้น นะครับ เอ่อ เชื้อเพลิงของคุณมันก็จะยิ่งแบบเร่งเครื่องได้แรงเท่านั้น กำลังใจของคุณก็จะขึ้นแบบ ขึ้นมาเต็มที่ คุณจะมีแรงในการต่อสู้ มีกำลังใจทำแบบ แบบไม่ ไม่ ไม่ท้อถอยนะครับ แต่มัน แต่มันก็มีวันหมดนะ วันหนึ่งมันก็ต้องหมด ซึ่งคุณก็ต้องไปเติมอีกนะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น ไอ้คำ ไอ้คำว่าเป้าหมายก็คือการที่คุณตั้งคำถามอยู่เสมอว่า คุณทำไปสิ่งนั้นเพื่ออะไร นะครับ คุณหวังที่จะได้อะไรขึ้นมาในชีวิต เป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไรนะครับ why มันคือ why นะครับ คุณทำไปทำไม ทำแล้วจะได้อะไรขึ้นมานะครับ มันเป็นผลดีกับตัวคุณ กับครอบครัวคุณ กับลูกของคุณ กับพ่อแม่ของคุณ กับ กับใครก็แล้วแต่ สิ่งเนี้ย นี่แหละครับ ก็คือ เป้าหมายชีวิตว่าคุณมีความฝันที่จะสร้างอะไรขึ้นมานะครับ เป็นชิ้นเป็นอัน ในชีวิตของคุณชีวิตเดียวเนี่ยนะครับ ถ้ามันใหญ่แค่ไหน เชื้อเพลิงของคุณก็จะถูกเติมได้เต็มที่ แล้วคุณก็จะมีพลัง มีแรง แล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือสั้นๆนะ ก็คือเรื่องของเป้าหมายนะครับ ก็เป็นเชื้อเพลิงของคุณได้อย่างหนึ่งนะครับ เอาละครับ มีเชื้อเพลิงอะไรอีกก็เดี๋ยวมาต่อใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้รายการสัจธรรมชีวิตคิดตอนรถติดนะครับ กับผม Kru Soop สวัสดีครับ